สวัสดีครับมาพบกับผมกันที่เกม LINE Ranger กันอีกเช่นเคยนะครับอ่ะก็มันอยู่กันกับที่ ไอ ดี สี่ นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเปิดสักหน่อยกันละกันนะครับผม <laughs> ก็เปิดเป็นคิว อันสุดท้ายเลยนะ <laughs> นะครับก็เปิด ก็ลงคลิปช้ากว่าเพื่อนนะครับโอเคก็ไม่เป็นไร นะแต่ว่าก็เปิดอยู่นะครับนี่นะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นดูกันก็แล้วกันนะครับผมสำหรับนัตสึแล้วก็เอลซ่านะครับ <laughs> ตัวกาชามียี่สิบเก้าเดี๋ยวไปหาใน กิล ร้านค้ากิลอีกหนึ่งใบก็แล้วกันนะครับเป็นสามสิบใบเนาะส่วนตัวกาชาจากกิจกรรมแชร์รวมนะครับก็มาที่เรียบร้อยนะครับผมนะก็ไปรับกันได้นะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นดูกันเลยดีกว่านะครับ ลุ้นแค่ตั๋วกาชาก็แล้วกันนะเผื่อจะเปิดได้เหมือนกับ ไอ ดี อื่นๆนะครับ <laughs> มารอบแรกก็เฟี้ยวได้นะครับนัตสึลากูนิวนะคืออยากได้มากนะครับ ไอ ดี ไหน ไอ ดี นึงเนี่ยผมได้มาก็ภูมิใจแล้ว <laughs> อยากได้มากฮึบโอ้โห โคนี่เทพี อ่างน้ำ โอเคไม่เป็นไรครับผมอ่าเปิดกันอีกรอบนะครับเผื่อจะ มานะครับผม นะ นะขอนัตสึหน่อยนะขอนัตสึอยากได้ ไอ ดี ไหน ไอ ดี หนึ่งมามากๆขอร้องมาที่เถอะอย่าให้แต่เอลซ่านะ <laughs> ต้องมาทั้งคู่นะครับ โอเคยังไงมาไหมรอบที่สอง ฮึบมาไม่มาเฮ้ย นึกว่าจะมา โอเคมา รอบที่สามนะครับ มานะครับเหลืออีกยี่สิบตัวกาชานะครับอ่ะนัตสึเอลซ่าตัวไหนมาก็ใช้งานนะครับ นะแต่ว่าหลักๆอยากได้นัตสึ <laughs> อ่าเอลซ่าเนี่ยเราได้เยอะแล้วเราก็อยาก แบบอยากได้ นัตสึบ้างอ่ะได้แต่เอลซ่าเดียวมันก็ไม่ดีใจ ขนาดนั้นโอ้โหค้างนึกว่าจะมาซะอีกก็ไม่เป็นไรนะอ่ะ เฮ้ยขอนัตสึหน่อยดิ <laughs> ไอดีอื่นเนี่ย มันได้เอลซ่าอย่างเดียวอ่ะไอดีเนี่ยขอนัตสึบ้างก็ดีนะ เออ ถ้ามันแลกได้ก็คงจะดีเนาะ <laughs> จะได้แลกนัตสึกับคนอื่นเขา มาก็อีกสิบห้าตัวกาชานะครับอืมอีกสามรอบ มันจะได้หรือเปล่าสำหรับนัตสึลากูนิว หรือไททาเนียเอลซ่าสกาเล็กอยากมาไหม ปึ๊บมา ไม่มาอีกแล้วอีกแล้วมันเอาตัวเดิมมาอีกแล้ว <laughs> ไอ้เจ็ดปีเนี่ยเออไม่ใช่ไม่ใช่นะครับคนละคน นะครับโอเค จะได้ไหมเนี่ยฮัลโหล มาหน่อยนะนัตสึเนี่ยอยากได้มากเลยอ่ะพระเอกเนี่ย เฮ้ย ผมก็ชอบพระเอกอยู่ด้วยแต่ทำไมมันไม่มานะ <laughs> โอเคครับผมมารอบนี้น่าจะ มาแล้วแหละอ่ะผมมีความมั่นใจสูง เอ้ยโอ้ไม่มาว่ะ <laughs> มีความมั่นใจสูงทีไรมันไม่มาว่ะโอ้ความมั่นใจไม่มีมันจะมาให้ผมไหมเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราจะไม่ลอง ให้มันมานะครับ เออ ไม่มาไม่มายังไงก็ไม่มาหรอกรอบเนี้ย ไม่มาหรอกปึ๊บปึ๊บโอ้ยค้างสนานดีกว่าจะได้ <laughs> โอ้ย โอเคก็หมดที่เรียบร้อยนั่นนะครับโอเคก็โอ้คลิปนี้มาสั้นๆไปหน่อยนะครับฝากกดไลค์และกด subscribe ให้กันด้วยนะครับคลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ขอกันมาได้ที่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและกล่าวสวัสดีครับ